กลับมาอีกครั้งครับผมสำหรับรถดำคันนี้นะครับผม ก็ จอดไว้ไม่ได้วิ่งเลยนะ ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะ ไม่มีคนขับ รถดำเจ้า น้ำฟ้านะครับผม ซื้อมาจากทีมงานนายฮ้อยนะครับผม ตัวนี้ เครื่อง 6BG นะครับผม 175 แต่งหมวก แต่งซิ่งแต่งสวยทำสีใหม่ ฟิตเครื่องใหม่เปลี่ยนชุดกระบอกดำใหม่ชุดขาตั๊กแตนใหม่ ยางหน้ายางหลังนี่ใหม่ ทั้ง6เส้นเลยนะครับทุกคน เอาใครสนใจ ว่ากันไปครับ ชอบก็มาดูได้ครับผมพิกัดอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวมาคุยเรื่องสเปคกันหน่อยครับผม รถคันนี้ก็ เดิมทีเป็น115นะ แต่ว่าซื้อมาก็ เจ้าของเดิมนี่เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่นะฮะ เอาเครื่อง 6BG 175 มาวางใส่ นะ ก็ถือว่าได้แรงขึ้นนะครับผม ได้รถที่แรงขึ้นนะ ก็ไม่แพ้195นะตัวนี้ F หน้า F หลังครับผมล้อหน้าล้อหลังเลยเท่ากันนะครับ แอร์เย็นนะตัวนี้ แอร์ใหม่นะครับ กระบะก็ยังสวยอยู่นะทุกคนยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ก็เราก็ ตั้งขายไว้ที่ 300,000 บาทนะครับ ก็ต่อรองก็ได้ครับผมนะอยากได้กันจริงๆก็ มาดูรถแล้วก็ต่อรองกันเอานะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับนะใครชอบใครสนใจ รถดำเอาไปใช้งานนะครับผมเราก็ขายนะครับขายแต่ถ้าไม่มีใครสนใจเราก็ใช้งานปกตินะครับ สาเหตุที่ขายก็ไม่มีคนขับนะ ลูกน้อง ลางานไปนานเหลือเกินนะ ก็จอดไว้ก็ เหมือนเอาเงินมา จมอยู่กับ รถนะครับผมเราก็อยากจะปล่อย ใครสนใจก็มาดูได้ครับผมรถคันนี้นะ คันนี้จะมีติดอยู่เกียร์5ครับผมเกียร์5นี่จะดีดนะครับ ส่วนเกียร์1 2 3 4 6เนี่ย ปกตินะครับผมมันจะดีดอยู่เกียร์5นะตัวนี้เป็นเกียร์ล็อกใหญ่นะครับ ก็ มาดูรอบคันนะครับผม คันหน้านี่กว้างครับผม แหนบนี่อย่างหนาเลยครับคอมแอร์ใหม่ด้วย นะครับ ยางใหม่6เส้นเลย นะ กระบะก็ทำสีใหม่เรียบร้อยครับผมเนียนกิ๊กแล้ว ชุดลมนี่ยังเป็นชุดกระบอกลมนะตัวนี้ กระบอกเบรกลมชุด เกียร์ยกดำก็เป็นของใหม่นะครับผมของใหม่ ใหม่แกะกล่องเชียงกงไม่ใช่เชียงกงนะใหม่แกะกล่องจากร้านเลยครับ ดูจากน็อตก็รู้แล้วว่าเป็นของใหม่นะทุกคนคัสซีเป็นไง คัสซีนี่โอ้โหสวยมากครับ ไม่มีผุเลยนะไม่มีผุครับ อาจจะมีเสียงรถวิ่ง ผ่าน คลิปนี้หน่อยนะครับผมเพราะว่าติดถนนใหญ่นะครับทุกคน เอาดูรอบคันก่อน ชอบก็ว่ากันไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายบังฝุ่นครบนะครับ ครบนะ บะพื้นก็โอเค ตาม กาลเวลาตามอายุของเขานะครับผมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวใช้ได้ไฟเบรกใช้ได้ครับผมรอบคันสวยงามนะครับ ดูแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับผมขึ้นบ่อขึ้นมอขึ้นอะไรเนี่ย รับประกันเลยครับผมแรงไม่มีตกครับ คัสซีสวยนะครับผม เฟืองท้ายนี่เป็นของอีซูซุ นะครับ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะใหญ่เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เราก็ ตอนซื้อมาตอนแรกนี่ยังไม่มีครับผมท่อกรองอากาศนะ สั้นๆนะหลายคนที่ติดตามคลิปก็น่าจะเคยเห็นครับจะนำฟ้าเนี่ย ก็เปลี่ยนกองใหม่ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนคานล้อหน้าใหม่หมดเลยนะครับ ภายในเป็นไงนะครับภายในนี่นะครับ ประมาณนี้ ภายในก็ โอเคครับ ตามรุ่นตามปีของเขานะครับผมถือว่าโอเค สำคัญที่สุดคือแอร์ครับผมแอร์นี่ เจ้าของนี่เอามานี่เช็คใหม่หมดเลยครับผมเปลี่ยน ตู้ใหม่อะไรใหม่นะแอร์เย็นฉ่ำครับ แอร์เย็นนะครับผม กระบอกดำนะครับ กระบอกดำใหม่ขาตั๊กแตนใหม่ครับผมนะ เริ่มแล้วก็โอเคครับผมพอใช้อยู่นะครับ เอาตั้งไว้300,000นะครับผมต่อรองนะ ต่อรองได้นะครับผมสนใจก็มาดูรถได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ยกดัมให้ทุกคนดูนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องครับผมแล้วก็ยกดัมให้ดูครับผมว่า เครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับผมฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับผม แบตเตอรี่ไม่มีครับทุกคน แบตเตอรี่ไม่มี โอ้แย่แบตเตอรี่รู้สึกว่าเขาถอดไปชาร์จหรือเปล่านะ โอ้โห เสียดายมากครับกะว่าจะรีวิวให้ทุกคนดูกันหน่อย นี่แบตเตอรี่มีจริงครับผม ไม่ได้พูดเล่นนะครับ <laughs> เอาแต่ว่าโอเคครับผม จะขายก็สนใจจริงก็มาดูครับผม อยู่ที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์นะ6 ล้อดัมนะครับผม ต่อรองก็ได้ครับผม ตั้งไว้30นะครับ ต่อรองกันก็ประมาณ20 28 29ก็ว่ากันไปนะ ต่อรองกันดูนะครับ ใครสนใจก็โทรมา 0808432910 ครับผม FC รถดำนะครับผม แบบนี้ราคาถูกๆครับ วิ่งได้เที่ยวเหมือนกันกับราคาเป็นล้านนะ <laughs> 7-8 แสนนี่วิ่งได้เหมือนกันนะข้อดีก็คือไม่ต้องส่งงวดนะครับผม เอาฝากกันไว้ด้วยครับผมรถดับรถดำคันนี้นะ ต้องขออภัยจริงๆครับ แบตเตอรี่รู้สึกว่าถอดไปชาร์จนะ ถอดไปชาร์จเจ้าของเขาว่างั้นนะ เอาสนใจก็มาดูได้ครับ รถดำ175ครับ เฟืองช้าครับผม เฟืองช้าวิ่งดินดีเลยนะครับผม เหมาะมากวิ่งดินวิ่งหินวิ่งทรายนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ